สวัสดีครับกลับมาพบอ้วนกินแหลกอินโคเลครั้งครับผมวันนี้ แกงหน่อไม้ครับนี่ครับ กินข้าวครับใครไม่กินข้าวกินข้าวกันเลยอันนี้ข้าวเช้าครับนี่ครับแกงหน่อไม้ จะมี ปลาส้มครับ ส้มมาจากบ้านครับนี่ครับ โห น่ากินครับแล้วก็มีปลาแล้วก็ อีปลาร้าสับครับ ก็ ข้าวเหนียวครับยังไม่ได้ซื้อกระติบเลยข้าวเหนียวร้อนๆครับ มามามาผู้ใดยังได้กินข้าวพี่น้ำกันครับ ข้าวเช้าครับข้าวเช้า กินตอนบ่ายโมง วันนี้วันหยุดครับกว่าจะตื่น มาครับ ครับ หน่อไม้ก็ซื้อเป็นกระป๋องมาแล้วครับนี่ครับ อืม <coughs> นี่ก็เป็นปลาที่ส่งมาจากบ้านครับ อืม ครับมาซดแกงหน่อไม้ด้วยกันครับ อืม
กินหลายอย่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็เมาหัวเลย
ปลาสับ <coughs> ปลาสับครับ แล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <coughs> นี่เป็นปลานิลครับ ปลาร้าปลานิล ส่งมาจากบ้านเหมือนเคยครับแล้วก็ ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันครับ นี่ครับ ซอยพริกซอยหอม นี่อาจจะนานไปหน่อย นี่ครับ อืม นี่อันนี้ปลาอะไรครับใครรู้บอกหน่อย อืม กรอบอะ อืม นี่ต้องปลาร้าสับ อืมอร่อย ครับครับ อืม อืม น้ำลายไหลย้อย น้ำสดน้ำแกง นี่ครับ ป่าบ้านเราทั้งนั้นครับอืม ง่ายๆครับ ตุยเข้าไปตุยเข้าไปนี่ครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวแล้ว วันนี้แดดจัด อุณหภูมิอุ่นขึ้นมาหน่อยแล้ว ล้างสักคำ <coughs> ปลาร้าปลานิลครับ สีมันอาจจะไม่ฉ่ำนะครับ เพราะนี่เราใส่หม้อทอดไร้น้ำมันครับ ความฉ่ำความมันนิดนึงแต่ก็อร่อยเหมือนเดิม นี่ครับ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่วงนี้หน้าหนาวคลิปน้อย อะไรแปลกๆยังไม่มีครับ ออกไปไหนไม่ได้ ผักก็แพงครับ ข้างนอกเป็นสีน้ำตาลหมดเลย ไม่มีอะไรสีเขียวเลย เพราะมันช่วงปลายหน้าหนาวแล้ว อืม รอถึงหน้าเพาะปลูกเขียวสวยงาม จะพาไปดูอะไรเยอะๆ อืม อีกสักคำแล้วครับ <coughs> แค่นี้ก็ เจ้า อุ๊บบ่ อร่อยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน อิ่มอิ่มแล้วครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย ฝากไว้เจอคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ โอเค